เพราะว่าประเทศไทยเรามีของเด่นเยอะแยะมากมายการท่องเที่ยวเราก็โดดเด่น
ครับ
เมืองหลักเราก็มีให้เที่ยว เมืองรองเราก็มีให้เที่ยว
อา
ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงหน้าฝนหลายพื้นที่อย่างเช่น ทะเล
อืม
อาจจะซบเซาไปสักนิดนึง แต่ว่าใครที่อยากไปนอนฟังบรรยากาศที่มีฝนตกปรอยๆแล้วก็มองทะเลกว้างไกลก็ไปกันได้
ครับ อืม
แต่ที่นี่เขาได้รับผลดีครับ เพราะว่าทุกปีที่เป็นหน้าฝนถือว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นของจังหวัดชัยภูมิครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างเลือกที่จะไปท่องเที่ยวกันไปปักหมุด เพื่อวางแผนเดินทางไปสัมผัสกับทุ่งดอกกระเจียวครับท่ามกลางความสวยงามของสายหมอกอากาศ ที่เรียกได้ว่าบริสุทธิ์และก็ป่าเขา รวมถึงปีนี้ฤดูการท่องเที่ยวทุ่งดอกกระเจียว อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม และอุทยานแห่งชาติไทรทองก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ พร้อมกับกิจกรรมการท่องเที่ยวที่มีความหลากหลาย ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมครับ ปีนี้ที่ชัยภูมิร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับจัดกิจกรรม Kick Off เข้าสู่เทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานอย่างเป็นทางการ ประกาศเชิญชวนนักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสความสวยงามของทุ่งดอกกระเจียว ที่บานสะพรั่งท่ามกลางขุนเขาและสายหมอกครับนี่ ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิต และอุทยานแห่งชาติไทรทองอำเภอหนองบัวระเว นายอนันต์นาคนิยมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิบอกว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยเป็นไฮซีซั่นของจังหวัดชัยภูมิเลย เพราะว่ามีทุ่งดอกกระเจียว ซึ่งเป็นความสวยงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นเพียงที่เดียวในโลก โดยปีนี้เตรียมความพร้อมทุกๆด้านนะครับ ทั้งสถานที่ความปลอดภัยการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว เรียกว่าสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ทุกเพศทุกวัย นอกจากนี้ยังเน้นย้ำการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างเข้มงวด เพื่อให้เทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานปีนี้เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจครับ ดังนั้นขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปร่วมสัมผัสความงดงามของธรรมชาติช่วงฤดูฝน ในงานเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานที่จังหวัดชัยภูมิ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม ซึ่งตลอด 3 เดือนนอกจากจะได้สัมผัสกับธรรมชาติแล้ว ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวมากมายนะครับ อย่างเช่น วิ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือว่าวิ่งเทรล กิจกรรมแรลลี่ วิถีชุมชน ที่ชุมชนยักษ์กุ้นนะครับ พร้อมการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของฝากที่ระลึกสินค้าชุมชนและก็สินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ของทุ่งดอกกระเจียวครับ
มั่นใจนะครับว่า ดอกกระเจียวเนี่ยนะฮะหนึ่งก็คือปีนี้เรามาเร็วกว่าทุกปี แล้วก็ดอกแรกที่เราตรวจสอบดูเนี่ยนะฮะก็จะเป็นดอกที่มีความสมบูรณ์นะฮะก้านดอกเนี่ย ยาวนะฮะแล้วก็ดอกใหญ่นะครับแล้วก็สีสันของดอกเนี่ยสวยงามมากนะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้นะฮะเรียนว่า อย่าช้านะฮะเพราะหลายคนอาจจะบอกว่าปีที่ผ่านมา มาจนประมาณกลางเดือนหรือปลายเดือนนะฮะผมว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะบรรยากาศที่ปรากฏกับสายตาทุกท่านขณะนี้นะฮะเริ่มมีความสวยงามนะฮะแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน 5 วันนะฮะหรือ 1 สัปดาห์เนี่ยนะฮะดอกที่กำลังตูมอยู่เนี่ยก็จะเริ่มบาน ในขณะเดียวกันก็จะมีดอกใหม่ๆเนี่ยนะฮะที่กำลังเพิ่งแทงหน่อขึ้นมาเนี่ยก็จะเริ่มผลิดอกนะฮะแล้วก็คิดว่าไม่เกินครึ่งเดือนนะฮะทุ่งแห่งนี้เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยดอกกระเจียวนะเพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ ว่าฤดูฝนนี้จะไปที่ไหนนะฮะก็อยากจะเชิญชวนว่าชัยภูมิก็จะเป็นที่หนึ่งนะฮะที่เรามีแหล่งท่องเที่ยวในการรองรับการท่องเที่ยวในฤดูฝน ไม่ว่าจะเป็นป่าหินงามนะฮะไทรทองภูแลนคานะฮะหรือว่าตาดโตนนะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะฮะหรือผาพึ่งก็ตามนะและนอกจากนั้นเนี่ยนะก็ยังมี ร้านอาหารนะฮะมีที่พักแล้วก็มีโอท็อปมีผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมไปถึงผลไม้ต่างๆ ในช่วงฤดูฝนเนี่ยมากมายในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับเชิญครับมาเที่ยวชัยภูมิด้วยกัน
ก็ดอกกระเจียวยามเช้านะสีสันตัดกับสีเขียวสวยงามมากก็ไปกันได้ที่ชัยภูมินะครับทั้งที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วก็อุทยานแห่งชาติไทรทอง
ครับ อา ครับ อา
ท่านผู้ว่ามาเชิญชวนด้วยตัวเอง